นี่ต้องเปิดแบบสวัสดีด้วยดิสวัสดีครับ
ไม่เอามา
โหอินเลย
มารีวิวอะไรนะเกโทโอเค
เกะโทครับเกะโท
ไปวางด้านหน้าเดี๋ยววางตรงนี้ วางได้ยัง
ยังยังยัง
แล้วทำไมอิมไม่เอาด่าน โหดกว่านี้วะ
ดันนี้แหละดีแล้ว
มา
โอเคมาวางเกะโทได้แล้ว
โอเค ไหนวางเลย
ไม่รู้ว่า ตีแอร์หรือเปล่านะมันไม่ใช่ตัววางแอร์แต่น่าจะตีแอร์
วางตรงนี้วางตรงนี้ วางนี่
โอเค skill แรกเลยวิเฟี้ยวอยู่นะ
อันนึงไหนเมื่อกี้เสียงวางใช่ไหม อ๋อไม่ใช่
ใช่ใช่
มันทำอะไรอ่ะเพื่อน
เอ่อ
ค่าวางเท่าไหร่ค่าวางเท่าไหร่
โอ้โห ค่าวาง1,500
1,500
วางได้ประมาณ สี่ตัว
4ตัวโอเค อัพขั้นแรก damage เท่าไหร่
อัพ
อัพ
อัพขั้นแรก damage สองเอ้ยอัพขั้นแรก damage 231อัพขั้นต่อไป463ใช้เงิน2,000
โอเค
อ่ะ
เป็น463เวลาเท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นไหม ใช่ปะ
น่าจะใช่น่าจะใช่เดี๋ยวลองดู ลืมละ
แบบนะ
อ่าใช่ใช่เพิ่มขึ้นมาสาม
อัพบ้านก่อนอัพอ่ะโอเค
ขั้นต่อไปใช้2,500
อ่ะ 2,500
damage เพิ่มมาเป็น695
โอเค
ระยะลดลงเป็น55.7ระยะเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง
มันเหมือนเอา มันเหมือนเอาวิญญาณปะ
ใช่น่าจะเป็นวิญญาณแล้วก็เอาไปตีใส่มอน
มันเอาวิญญาณ โอเค อ่ะต่อ
อัพขั้นต่อไป3,500 damage เพิ่มขึ้นมา1,081ระยะเท่าเดิม เอ้ยระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็
โอเค
นั่นแหละ
อัพเลย แล้วเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าตีแอร์ไหม
น่าจะตี
น่าจะโอเค
อัพขั้นต่อไปเป็นเปลี่ยนการตีละใช้
เดี๋ยวผม
ตัง 5,500
ไปลอง
โอเคเปลี่ยน
ไปทดลองให้นะ
เป็นเหมือนจะเป็นตะขาบปะ
เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมมาบอกว่าตีแอร์ไหม
ใช่มันเป็นตะขาบ
ไหน เอาผิดตัวเราแป๊บ
เป็นการเด็กตะขาบขึ้นมาจากน่าจะเป็นเสกมาจากพื้น
ไหน
เอ้ย
อ๋อ
มันไอ้นั่นขึ้นมาจากพื้น
มันเป็นตะขาบแดงๆ น่าจะตีแอร์นะ
ใช่น่าจะตีแต่น่าจะต้องอัพขั้นแบบ สูงสูง อ่ะมาขั้นต่อไปเลยขั้นต่อไปใช้ตังค์7,000แล้วก็ระยะเอ้ย
ดูต่อ 7,000 ดำ
damage เพิ่มขึ้น2,473
อันนี้เวลหนึ่งไม่มีนิสัยอะไรเลยนะ
อ่ะเอาไป
ใช่ปะ ใช่ปะไม่มีนิสัยเลยนะ
ใช่ใช่ ยังไม่ได้สุ่มยังไม่ได้สุ่ม
โอเค
ยังไม่เปลี่ยนตอนนี้ อัพไปห้าขั้นแล้ว อัพขั้นต่อไปใช้8,500
เปลี่ยน skill ไหม
damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,400ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
โอเค
ปึ๊บ อ่ะ อัพขั้นต่อไป ถ้าเปลี่ยนน่าจะเป็นท่าตีแอร์แล้ว damage เพิ่มขึ้นมาเป็น5,100
อืม
แล้วก็ระยะก็ขึ้นมานิดนึง
โอเค
ใช้1,000ใช้12,500
damage 5,100โอ้โห โอ้ ตีกี่ฮิตน่ะรอ เดี๋ยวนับให้
ตีประมาณ
หนึ่งสองสาม ประมาณสามสี่ฮิตนะ ถ้าที่ผมนับนะ หนึ่งสอง ประมาณสามฮิตก็หาสามฮิตประมาณนี้
โอเคเราอัพขั้นต่อไปตังยังไม่มี
เป็นหน้าผีเด้อ
อัพขั้นต่อไปใช้15,000
รอตัง
ระยะตอนนี้อัพเต็มแล้วอัพเต็มอยู่ที่8 max 8 damage ตอนนี้5,873
อ่าฮะ
ระยะ31ความเร็วการโจมตี7.1วิ
นี่ถ้าเราใส่มันจะมีผีตามหลังด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็น อะไรนะ
วิญญาณอะวิญญาณ
เป็นวิญญาณที่ตามมันนะ
เป็นคำสาปอะไรประมาณนี้
ถ้าใครดูมหาเวทผนึกมารก็น่าจะรู้นะ ผมว่า อันนี้เวลหนึ่งไม่มีนิสัยเลยนะ ผมว่าถ้าเวลร้อยน่าติด ประมาณ
ได้สี่ตัว damage 5,000ถ้าไว้ 100ก็น่าจะเกือบ60,000
50,000 กว่า อ่ะ มีตังยัง
อัพอันนี้อัพเต็มแล้วอันนี้อัพเต็มแล้ว
อ่ะ อัพตันแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ใช่
เกโท โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละท่านผู้ชม มัน อันนี้มันเวลหนึ่งยังไม่มีนิสัยอะไรเลยนะ แต่ น่าจะประมาณนี้แหละ5,000ก็ถือก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเวลร้อยน่าจะดีอยู่แต่ผมไม่ได้เอาซากุระมา
เอามาอยู่เอามาอยู่
อ่ะลองวางซากุระดิ Damage เท่าไหร่
จาก 5,873 วางซากุระ
โอเค
เป็น 6,461
6,461
เพิ่มมาประมาณ 600 600
ก็ถือว่าใช้ได้นะ ระยะการโจมตีก็ใช้ได้นะ ประมาณ 31 เดี๋ยวผมลองวัดให้ดู เนี่ยประมาณเนี้ยท่านผู้ชม เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ยเท่ากันเลย เนี่ยเท่ากันเลย 31 จุด เท่ากันเลย ระยะก็ใช้ได้นะ ส่วนวงประมาณเท่าไหร่ เดินเดินให้ดูให้หน่อย วงอ่ะ มันตีประมาณไหนโหก็ใหญ่ใหญ่อยู่นะ น่าจะประมาณนี้แหละ เนี่ย ประมาณนี้แหละ โอเค งั้น ผมคลิปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว ข้างหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวตัวไหนอีก รอไว้เลย ไปแล้วครับ